หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 โดย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวควันหลงเกี่ยวกับผลการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งทีมของเราคว้าชัยชนะเหนือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้อย่างงดงาม 3-1 ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ นั่นทำให้เราประเดิมแชมป์แรกของฤดูกาลนี้ตั้งแต่หัววัน และมันก็เป็นการคว้าแชมป์รายการนี้ได้เป็นครั้งแรกในรอบ 16 ปีของสโมสร โดยครั้งสุดท้ายที่เราทำได้สำเร็จต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2006 กันเลยทีเดียว ล่าสุดแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายจอมบุกของทีมเราก็ได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร และเขาก็ได้ถูกสอบถามถึงความรู้สึกของตัวเองกับการคว้าแชมป์ดังกล่าว ทั้งนี้ดาวเตะวัย 28 ปีเองก็ยอมรับเลยว่ารู้สึกดีใจกับการต่อยอดความสำเร็จของทีมในครั้งนี้ แต่เจ้าตัวก็หวังว่าทีมของเขาจะไม่หยุดเดินหน้ากันไล่ล่าแชมป์แต่เพียงเท่านี้ มันสวยงามอย่างยิ่งเลยนะ กับการประเดิมฤดูกาลใหม่ด้วยการคว้าแชมป์ได้แบบนี้ โรเบิร์ตสันกล่าว ก่อนหน้านี้เราเองก็เคยลงทำการแข่งขันในรายการนี้มาแล้วถึง2ครั้ง2คราเลยนะ ทว่าเราก็ไม่ประสบความสำเร็จในทั้ง2ครั้งจากการปราชัยในการดวลลูกจุดโทษ ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องนั้นได้สำเร็จเสียที เรากลับบ้านพร้อมด้วยเหรียญแชมป์และโล่แชมป์แน่นอนว่ามันจะเป็นการแข่งขันนัดแรกของฤดูกาลใหม่อีกด้วย และคุณก็มาที่นี่เพื่อจะประสบความสำเร็จ ซึ่งเราก็ทำมันได้ มันเป็นเกมที่ยากกับคู่แข่งระดับท็อปแต่มันก็เป็นเรื่องที่สวยงามเสมอยามที่คว้าชัยชนะได้ นี่คือแชมป์แรกของเราในปีนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะไม่ใช่แชมป์สุดท้ายของเราในฤดูกาลนี้นะ ไหนๆก็เปิดประเด็นว่าด้วยควันหลงจากผลการแข่งขันในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์กันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นในมุมมองของกัปตันทีมอย่างทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันกันบ้าง ในเกมดังกล่าวทีมของเราได้ประตูจาก 3 นักเตะที่เรียงหน้ายิงกันแบบไม่ซ้ำหน้าไล่มาตั้งแต่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์และปิดฉากด้วยลูกโขกของทางดาร์วินนูนเยส นั่นทำให้ล่าสุดเฮนเดอร์สันได้ออกมากล่าวชื่นชมผลงานของพวกเขาทั้ง 3 คนที่เป็นส่วนสำคัญซึ่งช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะและประเดิมแชมป์แรกในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ได้ ขณะเดียวกันดาวเตะวัย 32 ปีก็ยังได้บอกต่อไปอีกด้วยว่าจากฟอร์มการเล่นและผลงานของทีมในเกมนัดนี้ก็สมควรแล้วที่พวกเขาจะเป็นฝ่ายกำชัยชนะเหนือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมคิดว่าดาร์วินนูนเยสทำได้ดีมากๆเลยนะเมื่อเขาถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาเฮนเดอร์สันกล่าว เขาผลักดันตัวเองและดูอันตรายมากๆยามที่เขาทำเกมรุกให้กับทีมของเรา ขอขอบคุณพระเจ้าที่ท้ายที่สุดแล้วเขาเองก็ทำประตูได้ด้วยซึ่งนั่นจะส่งผลดีถึงเรื่องความมั่นใจของเขาที่จะตามมามันทำให้โลกนี้ได้เห็นเลยว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีขนาดไหน ประตูของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเองก็สุดยอดมากการทำเกมขึ้นหน้าไปยอดเยี่ยมจริงๆก่อนที่มันจะมาปิดท้ายด้วยการจบสกอร์ที่สุดยอดของเขา เห็นได้ชัดเลยว่าลูกจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็เป็นไปตามกฎมันมาในจังหวะที่ดีมากๆในภาพรวมแล้วเราทำประตูได้ดีหลายลูกในเกมนัดนี้และผมก็คิดว่าเราสมควรแล้วที่จะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะ เมื่อมีการพูดพาดพิงมาถึงเรื่องการได้จุดโทษของทีมเราข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นเรื่องนี้แต่เปลี่ยนมุมมองมาเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง ก่อนหน้านี้ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือใหญ่ของพวกเขาก็ได้ออกมาโอดครวญเลยว่าลูกจุดโทษคือจุดเปลี่ยนของเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างแท้จริงซึ่งทำให้พวกเขาต้องเป็นฝ่ายปราชัยต่อลิเวอร์พูลไป ล่าสุดเนดุมโอดูโอฮาอดีตกองหลังของทีมดังจากเมืองแมนเชสเตอร์ก็ได้ออกมาประสานเสียงไปในทิศทางเดียวกันกับกวาร์ดิโอลาว่าที่จริงแล้วลิเวอร์พูลไม่สมควรจะได้ลูกจุดโทษดังกล่าว สิ่งหนึ่งที่เราพูดถึงกันก็คือแขนของเขากางออกมาและผมก็ยอมรับในเรื่องนั้นโอนูโอฮากล่าว หากคุณย้อนกลับไปดูภาพช้าจะเห็นได้เลยว่าผู้ตัดสินก็เห็นจังหวะนั้นแต่เขาได้ปล่อยมันผ่านไป จากนั้นทีมงาน VAR ก็เรียกเขากลับมาดูอีกครั้ง ภาพช้าทำให้เหตุการณ์ดูเลวร้ายกว่าที่มันเป็นนะ แต่สำหรับรูเบน ดิอาสแล้วที่เขาตอบสนองไปแบบนั้นมันถือเป็นความโชคร้ายของเขา เพราะเขาไม่สามารถที่จะทำอย่างอื่นได้แล้ว บางคนอาจจะพูดกันว่าก็แค่เอาแขนออกไปจากวิถีของลูกฟุตบอล แต่หากคุณกระโดดขึ้นไปเช่นนั้น ใครจะทำแบบที่พูดกันได้บ้างล่ะ นั่นจะเป็นการตอบสนองแบบฝืนธรรมชาติ และในความคิดเห็นของผมแล้ว ลูกนี้มันคือบอลมาโดนแขนของเขาเองเสียมากกว่า มันไม่ใช่ว่าเขาเอามือไปตบบอลเสียอย่างไร เราอาจจะบอกได้ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่เกี่ยวกัน แต่ตามกฎแล้วมันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างยิ่ง ความตั้งใจหรือไม่คือประเด็นที่มีความสำคัญ เพราะมันจะบอกได้เลยว่าเขาพยายามจะใช้แขนเข้ามาช่วยหรือไม่ มันจะทำให้เห็นเลยว่าเขาไม่ได้พยายามจะใช้มือ ผมคิดว่าบางทีมันอาจจะเป็นความโชคร้ายของเขานะ เพราะหากคุณเป็นกองหลังในจังหวะแบบนั้น คุณจะสามารถทำอะไรได้อีกล่ะ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้กับการย้ายออกจากสโมสรของเราไปสำหรับนักเตะตัวสำรองในทีมกันบ้าง เขาคนนั้นก็คือนาธาเนี่ยล ฟิลลิป ปะกะหลังเจ้าเวหา ซึ่งเป็นขวัญใจแฟนบอลของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมของเยอร์เกน คล็อปได้ ในตอนนี้ลิเวอร์พูลมีกองหลังที่เป็นตัวเลือกก่อนหน้าเขาอยู่ถึง 4 ราย ไม่ว่าจะเป็นเวอร์กิล ฟานไดค์ โจเอล มาติป อิบราฮิมา โคนาเต้ และโจโกเมสในตำแหน่งปักกะหลังตัวกลาง ก่อนหน้านี้ตัวของทางฟิลิปเองก็ได้ออกมาเปรยไปแล้วว่าเขาจะพิจารณาอนาคตของเขาหลังจากเสร็จช่วงปรีซีซั่น โดยเจ้าตัวจะให้ความสำคัญกับโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอเป็นอันดับแรกในการตัดสินใจ เมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาก็ถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับทางบอร์นมัธในศึกแชมเปี้ยนชิพและทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ โดยเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเอียนดอย หัวหน้าทีมข่าวของลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ชี้ว่าในตอนนี้บอร์นมัธได้รื้อฟื้นความสนใจในตัวเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อทางสกอตต์ ปาร์เกอร์นายใหญ่ของพวกเขาได้ร้องขอไปยังบอร์ดบริหารของสโมสรให้เซ็นสัญญากับฟิลิปหลังทีมกำลังขาดแคลนแกนหลักสำคัญในแนวรับของพวกเขาอยู่ในเวลานี้ ทางฝั่งของลิเวอร์พูลเองก็พร้อมจะรับข้อเสนอดังกล่าวมารับไว้พิจารณาสำหรับการปล่อยตัวฟิลิปออกจากทีมแบบถาวรโดยได้ตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ตัวเลข 12-15 ล้านปอนด์ด้วยกัน เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เพิ่มเติมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางกันบ้าง ก่อนหน้านี้เยอร์เกน คล็อปก็ออกมายืนยันว่าเงื่อนไขที่จะทำให้พวกเขายอมกระโดดลงตลาดซื้อขายนักเตะอีกครั้งก็คือการย้ายทีมออกไปของนักเตะเก่าหรืออาการบาดเจ็บหนักของลูกทีม อย่างไรก็ตามล่าสุดมันก็มีการยืนยันออกมาแล้วว่าอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนเองได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงและอาการของเขาก็น่าเป็นห่วงกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ในตอนแรกเสียด้วย นั่นทำให้ทางเกาโชแมกาโตสื่อชื่อดังแดนมักกะโรนีได้ตีข่าวใหญ่ประจำวันนี้ออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาเรื่องการคว้าตัวฮาคาน ชัลฮาโนกลูจอมทัพตัวเก่งของทางอินเตอร์มิลานมาเสริมทัพ ทว่าแผนการของพวกเขาในครั้งนี้จะไม่ใช่การขายแชมเบอร์เลนออกไปแล้วซื้อนักเตะใหม่เข้ามาทดแทนเพราะการบาดเจ็บดังกล่าวทำให้เขาไม่สามารถย้ายทีมได้ในตอนนี้ แต่มันจะเป็นการหานักเตะที่เข้ามาใช้งานทดแทนในช่วงเวลาที่แชมเบอร์เลนยังไม่สามารถช่วยเหลือทีมได้ซึ่งชัลฮาโนกลูในวัย 28 ปีนั้นก็ได้ถูกมองว่าจะตอบโจทย์ในระยะสั้นให้กับทีมได้ แม้กระนั้นเขาก็ไม่ใช่เป้าหมายเดียวของเราในช่วงซัมเมอร์นี้หลังสื่อเจ้าดังกล่าวยังมีการอ้างไปอีกด้วยว่าอาเรียงราบิโอของยูเวนตุสและอิสมาเอลเบนนาเซอร์ของทางเอซีมิลานก็อยู่ในข่ายด้วย ทั้งนี้แม้มันจะมีรายงานข่าวออกมาเช่นนั้นแต่เมื่อสื่อต้นทางคือเกาโชแมกาโตผมก็อยากจะให้เพื่อนๆฟังหูไว้หูสำหรับรายงานข่าวนี้เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ